ในเวลาเดียวกันนี้เองเสือดำก็ฟื้นคืนสติ ทับประคองเจ้าพ่อกาญจนบุรีให้ลุกขึ้นนั่งเสือใบเดินเข้าหารพินเพื่อร่วมชีวิตของเขายิ้มให้รพินแล้วกล่าวขึ้นว่า เป็นไงบ้างน้องชาย เจ้าพ่อกาญจนบุรียกมือขวาขึ้นลูบคำคลาง ไม่เป็นไรแล้วครับพี่ใบแต่ผมแปลกใจเหลือเกินผมพ่ายแพ้ไอ้ยักษ์ใหญ่นั่นง่ายได้เหลือเกินหมัดมันแรงราวกับช้างถีบ <laughs> เสือใบหัวเราะพลางยกมือขวาตบบ่าเสือดำ ผมได้กู้เกียรติและแก้แค้นแทนคุณแล้วไอ้ชุ่มทรหดที่สุดมันถูกหมัดผมอย่างจังหลายครั้งเจอหมัดฮุกเข้าเลยหมอบกระแต ละพินก้าวลงจากแคร่ไม้ไผ่สองเสือเดินเข้ามาที่ร่างของเจ้าชุ่มพยัคฆ์ร้ายแห่งแดนคนเดนต่างทรุดตัวนั่งช่วยกันประคองเจ้ายักษ์ใหญ่ขึ้น เสือใบยอมสละผ้าเช็ดหน้าเขาเช็ดเลือดที่ใบหน้าชุ่มศอกเขาคมราวกับขวานโหนกแก้มซ้ายของชุ่มแตกเป็นทางยาวเลือดไหลออกมาไม่หยุดบรรดาพวกดาวร้ายต่างรู้สึกคลั่นคล้ามฝีมือเสือต่างถิ่นที่สามารถโค่นเจ้าชุ่มได้อย่างไม่ลำบากยากเย็นอะไรนัก เรวัตถูกชกในตาข้างซ้ายบวมปูดออกมาเพียงเล็กน้อยนอกจากนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเพียงแต่รู้สึกขัดยอกที่ไหล่ซ้ายเพราะถูกเจ้าชุ่มเตะเต็มแรง สองขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ประคองเจ้าชุ่มลุกขึ้นพาเดินมานั่งที่แคร่ไม้ไผ่ให้นอนลงบนแคร่นี้เราช่วยกันนวดเฟ้นทำการปฐมพยาบาลบรรดาดาวร้ายต่างพากันมองดูเสือใบด้วยความเลื่อมใสในฝีมือของเขาสักครู่หนึ่งชุ่มก็ฟื้นขึ้นลืมตามองดูโลกได้นึกทบทวนความทรงจำแล้วก็รู้ว่าเขาสิ้นสติไปเพราะถูกหมัดเด็ดของเรวัต เสือใบยิ้มให้คู่ต่อสู้ของเขาไม่ได้แสดงกิริยาอาฆาตมาตร้ายอะไรเลย ชุ่มเป็นไงบ้าง เจ้ายักษ์ใหญ่ทั้งเจ็บทั้งอายแต่ความเจ็บปวดมีน้อยกว่าความละอายเพราะนึกไม่ถึงว่าตนต้องปราชัยอย่างยับเยินเช่นนี้เจ้าชุ่มถูกเสือต่างถิ่นลูบคมเสียแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเสือใบและเสือดำได้แสดงไมตรีจิตต่อเขาเช่นนี้เจ้าชุ่มก็ฝืนยิ้มให้เสือใบแล้วยื่นมือให้จับ กันแพ้กันแล้วเรวัตกันขอชมเชยฝีมือแกแกคงดีใจไม่ใช่น้อยถ้ากันจะบอกให้แกทราบว่ากันเป็นนักเลงมาสิบห้าปีแล้วกันไม่เคยพ่ายแพ้ใครเลยนี่เป็นครั้งแรกที่กันต้องปราชัยอย่างย่อยยับฝีมือแกแน่นักไอ้น้องชาย จอมโจรเชิ้ตดำหัวเราะ <laughs> เป็นนั้นว่าเราไม่มีอะไรต่อกันแล้วอภัยให้กันนะชุ่มเราสองคนเดินทางมาที่นี่ไม่ได้มีความมุ่งหมายจะมาลูบคมแกหรือพรรคพวกแกที่เราอุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงมาด้วยความยากลำบากเพราะเราสองคนต้องการได้อาวุธปืนกลมือไปปล้นสะดมแต่เมื่อแกลบเหลี่ยมน้องชายของกันกันเป็นผู้พี่ก็ต้องปะทะกับแกอันเป็นปกติวิสัยของนักเลงทั้งหลายไปดื่มเหล้ากับกันเถอะชุ่มการรู้สึกพอใจแกมากทีเดียวการรักทุกคนที่เป็นคนจริงอย่างนี้เพราะเราสองคนพี่น้องต่างก็เป็นเสือที่มีเขี้ยวเล็บไม่เคยยอมให้ใครมาลบลายเราไปไปไปดื่มเหล้าที่โต๊ะนั่นเถอะ ชุ่มสั่นศีรษะใบหน้าเจ้ายักษ์ใหญ่ยิ้มแย้มแต่หัวใจเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท ขอบใจมากเลยวัดกันจะเปิดวงไฮโลของกันต่อไปกันไม่รังเกียจที่จะดื่มเหล้ากับแกหรอกขอบใจในไมตรีของแกแต่กันยังไม่ถึงเวลาดื่มเหล้าเพราะถ้าดื่มเข้าไปจะทำให้การเสียงานเสียการเชิญตามสบายเถอะเพื่อนการรับรองว่าพรรคพวกของกันที่อยู่ในที่นี้จะไม่มีใครทำอะไรแกและน้องชายแกเลย ก่อนที่เสือใบเสือดำจะพูดว่าอะไรชุ่มก็ลุกขึ้นเดินตรงไปที่วงไฮโลเขาโดยไม่ได้สนใจบาดแผลบนใบหน้าที่ถูกหมัดและศอกจอมโจร ละพินยกมือขวาจับคางเขาเขย่าแล้วสะบัดหน้าแล้วชวนเสือใบไปนั่งที่โต๊ะอาหารสั่งเหล้าและอาหารมาดื่มกินเจ้าพ่อกาญจนบุรีมีกิริยาสดชื่นรื่นเริงกวาดสายตามองไปรอบร้านเหล้าแล้วร้องตะโกนขึ้นดังๆพี่น้องเว้ยเราสองคนคือเสือใบและเสือดำยินดีเป็นมิตรกับพวกแกทุกคนฉะนั้นการยินดีเปิดฟรีบาร์เพื่อแสดงไมตรีจิตของกันใครจะดื่มเหล้ากินอาหารเชิญสั่งมาตามความพอใจกันรวยไฮโลมาพันห้ากินกันให้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจขอให้คิดว่ากันเป็นกันเอง ทุกคนตะลึงพลึงเพลิดเมื่อได้ยินเสือดำประกาศตัวให้รู้ว่าเขาคือใครเจ้าชุมจ้องตาเขม็งมองดูขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองอย่างไม่วางตาเขาได้ยินชื่อเสียงเสือดำและเสือใบมานานแล้วเพิ่งได้เห็นตัวจริงในวันนี้และแปลกใจอย่างที่สุดที่เจ้าพ่อลพบุรีขุนโจรผู้มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งได้มาร่วมเป็นพันธมิตรกับเสือดำเจ้าพ่อกาญจนบุรี ดาวร้ายหลายคนเริ่มรู้สึกพอใจจอมโจรทั้งสองบางคนคิดใกล้จะฝากตัวเป็นบริวารเสือใบและเสือดำสักครู่พวกที่อยู่ในร้านเหล้าก็ร่วมโต๊ะดื่มเหล้าและรับประทานอาหารกันเสียงระบุชื่อเสือใบและเสือดำนั้นถึงแม้อุทานออกมาเบาๆแต่ก็ดังแซดไปทั้งร้านเหล้า เวลาผ่านพ้นไปประมาณครึ่งชั่วโมงเศษวงการพนัน สามสี่ วงไม่สามารถเปิดการเล่นได้เพราะไม่มีคนแทงบรรดาพวกดาวร้ายเกือบทั้งหมดสั่งเหล้าสั่งอาหารมากินกันตามคำเชิญของเสือดำเจ้าชุมขบกรามกรอดรู้สึกเดือดดาลยิ่งเสือใบลูบคมเขาและเสือดำยังเปิดการเลี้ยงฟรีทำให้วงไฮโลเขาไม่มีใครสนใจเลยเจ้ายักษ์ใหญ่หันมาพูดอะไรกับชายชราที่ทำหน้าที่เจ้ามือไฮโลแล้วชุ่มก็ก้าวลงจากยกพื้นเดินเลี่ยงออกไปนอกร้านเหล้าพรรคพวกร่วมใจของเจ้าชุ่มสี่ห้าคนพากันทยอยตามออกไปด้วย ใบหน้าเสือชุ่มเคร่งเครียดเขาพาลูกน้องเขาไปยืนรวมกลุ่มทางขวามือของร้านเหล้าที่ติดกับชายป่าละเมาะและปรึกษาหารือกับสมุนของเขา ไอ้ใบกับไอ้ดำบุกเข้ามาละว่าถึงถิ่นเราพวกเองคงรู้แล้วว่าไอ้ลายพาดกรทั้งสองตัวนี้มีฤทธิ์เดชเพียงไรเท่าที่มันอาจหาญเข้ามาเหยียบถิ่นเราและไอ้ใบได้ลบเหลี่ยมข้าย่อมแสดงให้เห็นว่ามันต้องการหักล้างพวกเราเพื่อตั้งตัวเป็นใหญ่ให้พวกเรายอมอ่อนน้อมต่อมัน สมุนเสือชุ่มคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า เอาไปชุ่มไม่ควรทำสปอร์ตกับมันนี่ครับที่นี่บ้านเราแท้ๆไอ้ใบได้ดำมันจะเก่งกาจสักเพียงไหนก็ตามเมื่อมันหันเข้ามาเหยียบหน้าเราเราก็เล่นงานมันซะสิยิงมันทิ้งเสียก็สิ้นเรื่องพี่ชุ่มไม่ควรชกกับมันเลยไอ้ใบเป็นคนกรุงเทพเรื่องหมัดมวยมันคงเคยเล่าเรียนมาถึงพี่ชุ่มสูงใหญ่กว่ามันก็สู้ฝีมือมันไม่ได้หรอก สมุนอีกคนหนึ่งก็พูดเสริมขึ้น ไอ้จวงพูดถูกแล้วพี่ชุ่มยิงมันทิ้งซะเลยเป็นดีที่สุดเอาเลยครับพวกผมยินดีร่วมมือด้วยบุกเข้าไปยิงมันในโรงเหล้าเลยอย่าให้มันทันรู้ตัว ด้านหลังเจ้าชุ่มและชายฉกรรจ์ทั้งห้าคนพุ่มไม้สั่นไหวผิดปกติแต่ดาวร้ายทั้งหกคนนี้ไม่ทันสังเกตเห็นผู้ที่ซุ่มซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้นั้นคือเจ้าทัพสมุนเชิดดำนั่นเอง เมื่อเจ้าชุ่มนำพรรคพวกออกมาจากโรงเหล้าเสือใบก็เฉลียวใจคิดว่าอย่างไรเสียเจ้าชุ่มคงปรึกษาหารือกับพรรคพวกเพื่อหาวิธีเล่นงานเขาแน่ดังนั้นเขาจึงใช้ให้ทัพสะกดรอยตามมาทัพจึงได้ยินได้ฟังคำพูดเจ้าชุ่มกับสมุนร่วมใจอย่างถนัดชัดเจน เจ้าชุ่มว่าต่อไป ข้าหนักใจอยู่เหมือนกันเพราะกิตติศัพท์เขาลือกันนักหนาว่าไอ้ดำยิงปืนพกแม่นราวกับจับวางส่วนไอ้ใบยิ่งซ้ำร้ายใหญ่ไม่เคยยิงผิดเป้าหมายเลยความแม่นปืนของไอ้ใบและไอ้ดำเป็นที่รู้กันทั่วหากเราบุกเข้าไปยิงมันแล้วเกิดมันรู้ตัวข้าและพวกเองต้องถูกมันยิงตาย สมุนเจ้าชุ่มอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นบ้าง มันก็เสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตสิพี่เราพลาดเราก็ตายมันพลาดมันก็ตายนะ เสือชุ่มนิ่งตรึกตองอยู่ครู่ก็กล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักแน่นเอาตกลงเว้ยกูจะล้างสองเสือนี่ให้ได้กูก็ชายชาติเสือคนหนึ่งตั้งแต่เป็นนักเลงเป็นเสือมาก็เพิ่งถูกลบเหลี่ยมวันนี้หรอวะ เจ้าทัพรีบลุกขึ้นเดินก้มตัวออกจากที่นั่นด้วยความระมัดระวังแล้วสมุนเชิดดำก็วิ่งกลับเข้าไปในโรงเหล้าเพื่อรายงานให้นายเขาทราบจะได้เตรียมตัวรับมือกับเสือชุ่มและสมุนเสือชุ่มต่อไป ท่ามกลางเสียงสวนเสเฮฮาของพวกดาวร้ายเจ้าชุ่มพาสมุนทั้งห้าเดินรวมกลุ่มตรงมายังโรงเหล้าทุกคนมีอาวุธปืนแผนการสังหารขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองจะลงมือในนาทีนี้เสือชุ่มจะเป็นผู้ยิงเสือใบและเจ้าจวงลูกน้องคนสนิทของเสือชุ่มจะเป็นผู้ยิงเสือดำส่วนลูกน้องที่เหลืออีกสี่คนจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือหากเกิดการเพลี่ยงพล้ำขึ้น เจ้ายักษ์ใหญ่นำสมุนร่วมใจเข้ามาในร้านเหล้าแล้วในเวลาเดียวกันนั่นเองเสือใบกับเสือดำกำลังนั่งดื่มเหล้าและสนทนากับพวกโจรเจ้าของท้องถิ่นอย่างสนิทสนมเป็นกันเองแต่สองเสือแยกกันนั่งคนละโต๊ะเจ้าทัพวิ่งกระหืดกระหอบกลับมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ซิบบอกแผนการของเจ้าชุ่มให้สองขุนโจรทราบเสือใบจึงให้เสือดำแยกไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งและเตรียมพร้อมที่จะดวลปืนพกกับเจ้าชุ่ม เจ้าชุ่มหันมารีตากับลูกน้องทั้งห้าแล้วเดินตรงไปที่โต๊ะเสือใบส่วนเจ้าจวงเดินตรงไปที่โต๊ะเสือดำสองขุนโจรแลเห็นแล้วแต่แกล้งทำไม่เห็นมือซ้ายเสือใบถือแก้วเหล้าห่างตาเขาชำเลืองมองดูเจ้าชุ่มตลอดเวลาส่วนเสือดำคุยจ้อแต่ร่างของเจ้าจวงสมุนของชุ่มอยู่ในสายตาเสือดำเช่นเดียวกันเมื่อเข้ามาในระยะห่างจากสองเสือประมาณสิบเก้าเสือชุ่มก็หันมาพยักหน้ากับเจ้าจวงสมุนมือขวาเขาทันใดนั้นเองเจ้าชุ่มก็กระชากปืนพกในซองปืนข้างขวาออกมา ไม่มีความว่องไวของใครจะรวดเร็วไปกว่าขุนโจรทั้งสองเสือใบกับเจ้าพ่อกาญจนบุรีกระชากรีวอลเวอร์คู่มือออกมาอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบแล้วยิงศัตรูของตนก่อนที่จะได้ยิงเขาเสียงกระสุนปืนเก้ามมสองนัดจากปืนสองกระบอกดังขึ้นพร้อมกันท่ามกลางความตกตะลึงพลึงเพลิดของทุกคนที่อยู่ในร้านเหล้าเจ้าชุมกับเจ้าจวงสะดุ้งเฮือกสุดตัวปล่อยปืนพกหลุดจากมือค่อยๆล้มลงนอนสิ้นใจตายกลางห้องสองเสือผุดลุกขึ้นยืนต่างถือปืนพกคนละสองกระบอกควงปืนแล้วหมุนตัวไปรอบห้อง กันได้ประกาศตัวแล้วว่ากันเป็นใครกันมาในฐานะมิตรไม่ใช่ศัตรูแต่ชุ่มแสดงความขี้ขลาดตาขาวใช้วิธีลอบยิงกันก็ต้องสังหารไอ้ชุ่มกับลูกน้องมันซะหากใครยังคิดว่ากันกับเสือใบเป็นปรปักษ์แล้วล่ะก็เรียงหน้าเข้ามาเลยอย่าใช้วิธีลอบกัดกันก็แล้วกันเสียงเสือดำตะโกนลั่นแต่เงียบกริบสมุนเจ้าชุ่มทั้งสี่ค่อยๆเลี่ยงออกจากหลานเราไม่คิดต่อกรกับขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองแล้วเสือใบกับเสือดำพากันเข้ามายืนมองดูศพเจ้าชุ่มและสมุนคนสนิทบรรดาดาวร้ายต่างลุกขึ้นทยอยเข้ามาห้อมล้อมทุกคนนึกคลั่นคล้ำในฝีมือขุนโจรทั้งสองซึ่งเป็นเสือร้ายที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บท่าทางสง่าผ่าเผยสมกับเป็นนายโจรผู้ยิ่งใหญ่ กระสุนปืนพกของเสือใบและเสือดำถูกหน้าผากเจ้าชุ่มและเจ้าจวงทะลุออกด้านหลังกะโหลกศีรษะมันเป็นการโชว์ฝีมือยิงปืนอันแม่นยำยากจะหาใครเปรียบเจ้าหนุ่มร่างใหญ่คนหนึ่งมองดูเสือใบและเสือดำอย่างชื่นชมเขาจุปากแล้วพูดกับเสือใบว่า พี่ใบกับพี่ดำแน่ไปเลยครับผมได้ยินเขาเล่าลือกันมานานแล้วว่าพี่ทั้งสองยิงปืนพกแม่นยำที่สุดเพิ่งได้เห็นประจักษ์แก่ตาวันนี้เองแม่นอย่างนี้อย่าว่าแต่ไอ้ชุ่มเลยครับต่อให้เทวดาก็สู้ไม่ได้ ชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่งซึ่งมีศรัทธาในฝีมือขุนโจรเต็มเปี่ยมร้องตะโกนขึ้นดังๆ ใครกำแหงสู้พี่ใบและพี่ดำของกูอีกวะ <laughs> สมุนพี่ชุ่มไปไหนอีกวะกูเห็นโกยอ้าวไปเมื่อสักครู่นี้หลังเสียงปืนดังพาเถอะพี่ใบพี่ดำเตะกูสักสามทีกูก็ไม่สู้แล้ว <laughs> และเสียงหัวเราะยังคลื้นเครงก็ดังขึ้นพร้อมกันเสือดำหันมาทางชายกลางคนที่เป็นเจ้าของสถานที่ พี่ชายศพไอ้ชุ่มกับไอ้หมอนั่นจัดการอย่างไรต่อไปก็เอาสิทิ้งไว้อย่างนี้ประเดี๋ยวขึ้นอืดเหม็นเน่าตายโหง <laughs> เสียงหัวเราะเฮฮาของพวกเราดาวร้ายดังขึ้นทุกคนต่างเคารพนับถือในฝีมือขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองหลายต่อหลายคนตั้งใจจะฝากตัวเป็นบริวารเขาและจะติดตามไปอยู่ค่ายเชิ้ตดำด้วยเสือใบบอกให้ทุกคนกลับไปนั่งตามโต๊ะเพื่อดื่มเหล้าและรับประทานอาหารกันต่อไป